ที่ผลนะคะ ขอสอนเสริมสระป.1 ของเขตนะคะ ต่อชุดที่ 4 นะคะ ไม่อารัมภบทกันนะคะ สอนเลยนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ก็ เก เข เห เซ เล เกเร เฮฮา เวลา เวที เทสี คุณครูเชื่อว่าได้นะคะ คนเก่ง มาสะกดกันค่ะสำหรับคนที่งงๆบางคำก็สะกดไม่เป็นไรนะคะ การสะกดเวลาสอบเขาก็ไม่หักคะแนนนะคะ เพราะว่านักเรียนยังอยู่ป.1 อยู่ แต่ถ้าใครอ่านได้ก็ไม่จำเป็นต้องสะกด แต่เวลาที่เราไม่มั่นใจคุณครูแนะนำให้สะกดนะคะ การสะกดจะทำให้ความผิดพลาดนั้นน้อยลงนะคะกอเอเก ขอเอเข หอเอเห ซอเอเซ รอเอเร กอเอเก รอเอเร เกเร คนละเลกันนะคะนักเรียน ข้อ 5 เนี่ยเลลอลิง ก็รอเอเลกระดกลิ้นนิดเดียว แต่พอมาข้อ 6 เนี่ย กอเอเก รอเอเรเนี่ย รอเรือเต็มเลย สะกดกระดกสุดฤทธิ์มาเลย กอเอเก รอเอเร เกเรนะคะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮานะคะ วอเอเว รออารา เวลา วอเอเว ทออีที เวที ทอเอเท สออีสี เทสี นักเรียนที่เรียนกับคุณครูมาจะพบว่าเป็นคำที่คุณครูสอนไปทั้งหมดแล้วนะคะ เพราะว่าคุณครูสอนนักเรียนหลายตำรา คุณครูไม่ได้สอนแต่ใบบัวใบโบกนะคะ คุณครูดีใจนะคะ ที่คุณครูได้สอนทุกคำเหล่านี้ไปหมดแล้ว แล้วคุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองก็ทราบเช่นเดียวกัน ถ้าสอนลูกอยู่จะทราบว่าคำพวกนี้บุตรหลานของท่านเรียนไปหมดแล้ว เอาละผ่านนะคะ เวลาอ่านสอบมาก็บอกว่า อ่านชุดที่ 4 เป็นอันว่ารู้กันค่ะ บอกหน่อยก็ได้ค่ะว่าสระชุดที่ 4 นะคะ อาจจะได้ชัดเจน โอเค สระชุดที่ 4ครูไปสระชุดที่ 5 แล้วนะคะ อะไรครูลากผ่านแปลว่าไม่เกี่ยวกับนักเรียนนะคะ คุณครูทำเอกสารใหม่ไม่ทันนะคะ งานมาเมื่อวานนะคะ แล้วเมื่อวานคุณครูก็ทำงานอื่นด้วยนะคะ สระชุดที่ 5 คุณครูไปทำงานแล้วนะคะ มีภาระอื่นที่ต้องทำอีกนอกเหนือจากการสอนนะมาดูกันค่ะ สระชุดที่ 5 นะจ๊ะนักเรียนเรามาดูกันค่ะ แบ แป ช้าได้นะคะ เวลาอ่านไม่ต้องเร่งรีบเอาชัวร์ๆนะคะ ช้าแต่ถูกต้องนะคะ แส แพ แฟ กาแฟ มีแห ดูแล ตีแป แยแส เกือบทุกคำเรียนหมดแล้วนะคะนะอาจจะมีคำใหม่คำนี้แยแส แต่ก็สะกดได้นะคะยอแอแยสอแอแส ตออีตีปอแอแปตีแปคำอื่นเรียนหมดแล้วนะคะ คุณครูจำทุกอย่างที่สอนได้ เอาละมาสะกดกันค่ะ บอแอแบ ปอแอแป สอแอแส สะกดเฉพาะคนที่สับสนอ่านยังไม่คล่องนะ พอแอแพ ผอนี่ผอพึ่งใช่ไหมคะ ก็อ่านว่าผอแอแผ นะคะฟอแอแฟ กออากาฟอแอแฟ กาแฟ มออีมีหอแอแห มีแห ดออูดูรอแอแล ดูแล ตออีตีปอแอแป ตีแป ยอแอแยสอแอแส แยแส โอเค สระชุดที่ 4 ผ่านไปแล้วนะคะไปดูชุดที่ 5 กันค่ะ คุณครูขอเขียนคำว่าสระชุดที่ 5 ก่อนนะคะ สระชุด ที่ 5โบ โต โถ โค โร รอเรือนะคะ กระดกลิ้นนะคะ ตาโต โรตี ยูโด เทโพ โซเซ อ่ะ มาสะกดคำกันจ้า สะกดคำนะคะ บอโอโบ ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะคะ ตอโอโต ถอโอโถ นักเรียนจะสังเกตเวลาอ่านเอาพยัญชนะมาก่อนนะคะ คอโอโค ต้องนึกพยัญชนะให้ออกก่อนนะคะ รอโอโร ตออาตา ตอโอโต ตาโต รอโอโร ตออีตี โรตี ยออูยู ดอโอโด ยูโด ทอเอเท พอโอโพ เทโพ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ นักเรียนคุณครูให้ดูเนี่ยเห็นไหมข้างล่างเนี่ย เขาบอกเลยผลการประเมิน อย่างน้อยต้องได้ 7 คำขึ้นไปถึงจะผ่านนะคะ ได้ 10 คำดีไหมจัดไปเลยค่ะนักเรียนคนเก่งของครูนะคะ สระ ชุดที่ 6 สระชุดที่ 6 อาจดูเหมือนใจร้ายนะคะ แต่นักเรียนคะมันนิดเดียวนะคะ แค่คำหนึ่งคำหนึ่งสั้นๆ ไม่ใจร้ายหรอกค่ะนักเรียนนะอ่ะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวครูจะแนะนำเขียนให้ใน Good Note นะคะ ว่าเขียนยังไงไม่ต้องเขียนทีละคำแบบนี้นะคะ มันจะเปลืองสมุดเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำยังไง ตอนนี้ดูก่อนดูเรื่องเรียนก่อน เอาละมาดูกันอันนี้เป็นสระไอไม้มาลัยนะคะกอไอไกปอไอไป ถอไอไถ หอไอไห รอไอไร คำนี้น่ารักมากเลยดูไบรู้จักไหมคะดูไบอยู่ที่ไหน ไปมา เฉไฉ ไวไฟ ไตดีอ่านดีๆนะคะไตดีนะไม่ใช่ใจดีตามตัวหนังสือนะคะห้ามคิดเอาเองค่ะ การอ่านหนังสืออย่าคิดเอาเองดูตามตัวหนังสือแล้วอ่านมาค่ะ เอาล่ะไปดูเปลี่ยนสีดีกว่านะคะเพื่อความสุขสโมสร กอไอไก ปอไอไป ถอไอไถ หอไอไห รอไอไร ดออูดูบอไอใบดูใบ ปอไอไปมออามาไปมาชอเอเฉชอไอไฉเฉไฉ วอไอไวฟอไอไฟไวไฟ ตอไอไตดออีดีไตดีเอาล่ะเช้านี้คุณครูจะพักไว้แค่6ชุดก่อน นะ ผู้ปกครองขา คุณครูเหนื่อยยิ่งกว่านะคะเพราะคุณครูอ่านแบบทั้งสะกดคำแล้วก็ไม่สะกดคำแต่ถ้าบุตรหลานของท่านเก่งก็อ่านแบบไม่ต้องสะกดคำรอบเดียวจบเลยนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเด็กป.1 คุณครูรับด่านหน้าก่อนเสมอเลยนะคะ แล้วคุณครูก็จริงๆเตรียมสอนอย่างอื่นมาให้นักเรียนแล้วพอมีงานนี้มาก็ต้องหยุดคลิปพวกนั้นไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าท่านคงจะเข้าใจคุณครูเช่นเดียวกันนะคะทุกอย่างที่ทำให้นี้คือความหวังดีและปรารถนาดีจากใจจริงจากคุณครูสุนารีนะคะขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ